บออีบิดออาดาบิดา
ถูกต้องเก่งมาก
ตออาตาดออีดีตาดีแล้วครูปอยาวก็บอกว่าเก่ง
ถูกต้อง อืมโอเค
ก็ได้ดาว
โอเค
กอรออากะ บออะบะกะบะ ผสมกันว่ากะบะ
อืม โอเค โอเค
เพราะว่ากอไก่ไม่มีสระ
ครับ
คำควบกล้ำบอก
เอ้า สรุปไม่นี่เหมือนกันเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
เหมือนกันเลยอ่ะ ตออาตาปออูปูตาปู
อืม
จออะจะดออูดูจะดู
อืม
ปออูปูดออุดุปูดุ กออะกะ ปออีปิดออีดีกะปิดี
อืม
ออาอาดออูดู
อืม
ปออูปู
อ่า
สระเหมือนกันเลยอะ
ครับ อ่านสามคำด้วย
อาดูปู
โอเค เก่งมาก
ปออูปูดออีดีดออีดี
เออ
สระเหมือนกันเลย
เออ อ่านว่า
ดูดีดี
<laughs> ดูดีๆ
<laughs> ดูดีดีดูดีดี
ไม่ใช่
อ่า
ตออาตาจออะจะ ตออีตี ค่ะ
อ่า อะไร
ตาจะดี
อ่า โอเค ตาจะตี
ออะกะออาอา ตาปะ ปิดากะอา
โอ้ ถูกต้อง เก่งมาก
บออีบิเพราะหนูไปเรียนที่โรงเรียนมา
อ๋อใช่หนูไปเรียนที่โรงเรียนคุณครูสอนดีมาก
บออีบิ ดอ อาดา จออะจะ
แม่
ตออีติ
มีสีไหมอ่ะไม่มีพอแล้ว
ตออีตี ตออาตาปออูปู
อืม
บิดา
ถูกต้องบิดาแปลว่าพ่อ
ค่อยละ
อ่านใหม่ อ่านใหม่แต่แรกเลยลูก หนูก็สะกดใหม่ ถ้าอ่านไม่ได้หนูสะกดใหม่ครับ
ค่อย
ต่ออะไรล่ะ
ตออีตี
อืม
ตีตะ อันนี้
ๆ
ตา
ค่อยๆลากใหม่
อืมตา ตีตา
จุดที่สองเดี๋ยวแม่ทำให้
ปู
แม่ทำให้
อืม ถูกต้อง
ตออาตา
เออ
ปออูปู
อ่า อ่านมา อ่านยาวเลย
เดี๋ยวต้องอ่านนี่ด้วย
ครับ
บออีบิ
แล้วก็ลากจากนี่โค้งมาหาเลขสี่
บิ ดา
สองเอาใหม่ลงไปหาเลขสาม
ไหนอีกาสีอะไรอีกา
ชมพู
เอ้ยนั่นมันกาน้ำอีกาดิสีอะไร
ก็สีดำ
ให้มันตรงจุดสิ
อ้าวก็ถูกเลยเขาพ่อถามว่าอีกาสีอะไร
ตออาตา
เอาเอาไหม
อืม
ปออูปู
ให้มันตรงจุดสิลูก
อืม
ตา
อ่า
นี่จากจุดนี้
ปู
โอ้ถูกต้อง
เนี่ยก็ตาปูไม่ใช่เหรอเนี่ย
อืมถูกต้อง
จะตากาตออาตา
ตรงนี้นี่จากตรงนี้สิ
ดออีดี อีกาตาดี
อืม
อดออูดูปออูปู อีกาดูปู
อืมเอาจากตรงนี้
ดอบออีบี
เออ
ดออาดา
อืม มันสระอิ
ขึ้นมา
บออีบิดออาดา
แล้วก็จากนี้มาถึงนี่สิ
ดออูดูออีอีกออากา
นี่มา จากจุด
บิดา
เริ่มจากจุดเนี่ยจุดดำๆเนี่ยจุดดำๆเนี่ยเออ
บิ ดาแล้วก็
มาค่อยๆดิ
ดูอีกา
ถูกต้อง
เอาไหม